นิทานเรื่อง ลูกเจี๊ยบผู้ซื่อสัตย์ณฟาร์มแห่งหนึ่งที่แวดล้อมไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจี มีลูกเจี๊ยบตัวน้อยชื่อว่า จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บเป็นลูกเจี๊ยบที่น่ารักและมีนิสัยร่าเริง เขาชอบออกไปวิ่งเล่นในทุ่งหญ้ากับเพื่อนๆทุกวัน ฟาร์มนี้เป็นสถานที่ที่มีความสุขและความสงบ สัตว์ทุกตัวในฟาร์มต่างรักใคร่ดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี วันหนึ่ง ขณะที่จิบจิบและเพื่อนๆกำลังวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้า พวกเขาพบสิ่งที่ไม่คาดคิดอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันคือกระเป๋าเงินใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยเหรียญทองและธนบัตรมากมาย เพื่อนๆของจิบจิบต่างพากันตื่นเต้นและรีบมาช่วยกันเปิดดูสิ่งที่อยู่ภายในกระเป๋า เมื่อพวกเขาเห็นเงินจำนวนมาก เพื่อนๆต่างเริ่มพูดคุยกันถึงสิ่งที่พวกเขาอยากจะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นใหม่ๆ อาหารอร่อยๆ หรือแม้กระทั่งสิ่งของที่พวกเขาฝันถึงมานาน ความตื่นเต้นในกลุ่มเพื่อนๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่จิ๊บจิ๊บกลับรู้สึกไม่สบายใจ จิ๊บจิ๊บเป็นลูกเจี๊ยบที่ถูกเลี้ยงดูมาด้วยความรัก และการสอนให้รู้จักความซื่อสัตย์ เขาจึงรู้ว่าการเอาเงินนี้ไปใช้เองโดยไม่ใช่ของเรานั้นไม่ถูกต้อง จิ๊บจิ๊บตัดสินใจที่จะหาวิธีคืนกระเป๋าเงินนี้ให้กับเจ้าของที่แท้จริง เขาจึงนำกระเป๋าเงินนั้นกลับไปที่ฟาร์ม และชวนเพื่อนๆให้ช่วยกันตามหาเจ้าของกระเป๋าเงินใบนั้น เพื่อนๆของจิ๊บจิ๊บรู้สึกเสียดายที่ต้องคืนเงินจำนวนมากนี้ แต่พวกเขาก็เชื่อในความคิดของจิ๊บจิ๊บ และยินดีช่วยเหลือกันอย่างเต็มใจ พวกเขาเดินไปทั่วฟาร์ม สอบถามสัตว์ต่างๆที่พวกเขาพบ เจ้าวัวบอกว่าไม่ได้ทำกระเป๋าเงินหล่น เจ้าเป็ดก็เช่นกัน พวกเขาเดินทางไปจนถึงบ้านของคุณยายไก่ ซึ่งเป็นไก่แก่ที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิต คุณยายไก่กำลังนั่งพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ เมื่อเห็นกระเป๋าเงินนั้น คุณยายไก่ก็จำได้ทันทีว่านั่นเป็นกระเป๋าของเขา เขาได้ทำกระเป๋านี้หล่นไว้เมื่อเขาออกไปทำงานในทุ่งหญ้า คุณยายไก่รู้สึกดีใจและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากที่จิบจิบและเพื่อนๆนำกระเป๋าเงินมาคืน คุณยายไก่ขอบคุณจิบจิบและเพื่อนๆและชื่นชมในความซื่อสัตย์ที่พวกเขามี คุณยายไก่เล่าว่าเงินในกระเป๋าเป็นเงินที่เขาเก็บหอมรอมริบมาตลอดหลายปีเพื่อใช้ในยามจำเป็น การที่จิบจิบและเพื่อนๆคืนกระเป๋านี้ให้ ทำให้คุณยายไก่รู้สึกว่าในโลกนี้ยังมีความดีงามและความซื่อสัตย์ที่ไม่อาจประเมินค่าได้ หลังจากนั้น จิบจิบและเพื่อนๆก็กลับไปเล่นในทุ่งหญ้าด้วยความสุขใจ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เงินหรือของรางวัลใดๆกลับมา แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมานั้นมีค่ามากยิ่งกว่า นั่นคือความภูมิใจในตนเองและความเคารพจากเพื่อนๆและคนในฟาร์ม จากวันนั้นเป็นต้นมา จิบจิบก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆและสัตว์ตัวอื่นๆในฟาร์ม ทุกคนต่างรู้ว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็นนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำ และความซื่อสัตย์นั้นจะนำพาความสุขและความสงบมาให้กับชีวิตของเราเสมอ คติสอนใจ ความซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ การทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็น ย่อมทำให้เรามีความสุขใจและเป็นที่รักของคนรอบข้าง